สวัสดีครับคนดูวันนี้เราอยู่ในหน้าเว็บ Roblox นะครับนะพอดีผมผุดไอเดียขึ้นมาได้เว้ยผมจะลองไปเล่น map Hangout ของต่างประเทศดูเว้ยแบบลองเล่นหลายๆ map ดูนะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้ย โอ้หยุดได้ตกใจนึกว่าลดเสียงเลยโอ้ยนี่อะ map Hangout อ่ะ เฮ้ย มีแปลงเป็นตัวละครคนอื่นด้วยทำไมภาพมันเบลออย่างวะคนดู เอ้า ทำไมภาพมันเบลออย่างนี้วะ
Oh my god, bro.
คนดู คนดูกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้ อะไรวะน่ะ ชิบหายแล้ววันนี้คือตัวละครเหรอ อ๋อมีตัวละครอีโมด้วยน่ารักน่ารักแต่นู่นเฮอะไรเนี่ย <laughs> แบบแม่งค่อนข้างอันตรายเลยเฮ้ยตรงนี้คือไนท์คลับใช่ไหมคนดูอย่าเพิ่งมาสนใจอันเมื่อกี้นะปล่อยมันไป นี่คืออะไรอ่ะ ทำไมห้องรูปแบบห้องมันคุ้นๆอุ๊ย คือกูอยากแอบดูนะ โอ้ยมันมีเตียงด้วยอ่ะ โอ้ โอ้ยเตียงใหญ่จังเลยเตียงแฝดโอ้ยพี่ชายทำอะไรอ่ะเอ้ยห้องแม่งน่ากลัว ออกก่อนว่ามีคน donate ด้วยว่ะเหลือจะเชื่อมันจะโดนแบนผมว่ามันต้องโดนแบนแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าเฮ้ยแต่ว่าทำไม map นี้มันถึงขึ้น popular ได้วะ เออเนาะแปลกดีนะ ทำอะไรอ่ะ ท่านั้นมันอะไรอ่ะ อะไรวะน่ะ มันมีท่าอะไรเนี่ย มันเป็นท่า Roblox นี่ว่ะเฮ้ยคนไทยด้วยเฮีย อุ้ย เอาไหม น่าสมเพช What the fuck โอ้ยเต้นคนเดียวด้วยแหละ สุดโหดโอ้ยห้องโล่งเว้ยห้องโล่งเว้ย โอ้ยไม่โล่ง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 ขอโทษครับพี่ขอโทษขอโทษขอโทษ แม่งไม่แต่งตัวเหมือนกันอ๋อลืมไปมันอันนี้ได้นี่หว่าโอเคถือว่าทุกคนไม่เห็น ไอ้แบบเมื่อกี้แล้วกันนะอืม แล้วผมไม่ให้ลิงก์ด้วยนะไม่ต้องมาหากันโอเคไหมโอเค map ต่อไปก็คือ map นี้เลยมันน่าสนใจมากเลยโดยเฉพาะปกในเกมของเขาเนี่ยมันช่างล่อตาล่อใจเหลือเกินมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับคนดูนะโอ้ยเข้ามาแล้วว่ะ ตัวยังไม่โหลดเลยอ่ะเอ้ยกด R เพื่อ ragdoll ได้ด้วยอ่ะทำไมถึงมีเตียงอ่ะ bro เมื่อไหร่ผมจะโหลดเนี่ย โอ้ยมีเพลงด้วยอ่ะ เฮ้ย ตัวละครนี้มันเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เอ้ยอิซาเบลล่า มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ฮะ นี่คือใครอ่ะ โอ้ย โอ้ย คามิเลีย เอ้ย คามิล่า ทำไมไม่มีชุดอ่ะ เฮ้ยคนดูผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้ละ ผมจะปิดเสียงยังไงวะ ไม่จริง โอเค ไปมาต่อไปดีกว่า นี่ Hangout โอ้โห ปกแบบนี้อีกแล้ว เข้าดีไหมเนี่ย ห้าสิบคนอ่ะเข้า โห แค่คนชอบก็ดูก็รู้แล้วว่าคนชอบแค่ไหนอ่ะ dislike หกพันอ่ะหกพันเจ็ดอ่ะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าแบบนี้เลย โอ้โห โอ้ โอเค ปิดเสียงเพลงเลยแล้วกัน เฮ้ย เล่นใน วี อาร์ ได้ด้วยเหรอ map เนี้ย เหลือจะเชื่อ นี่มัน map ผู้ใหญ่นี่หว่า เด็กๆห้ามเล่นนะครับ ดูเนี่ยถึง สองหมื่นเลยนะ แบบนี้สมกับเป็น map ผู้ใหญ่จริงๆเลยว่ะ เฮ้ย ผมชอบอันนี้จังเลยอ่ะ แอล จี บี ที คิว Hangout อ่ะ map เกย์อ่ะทำไมคน dislike เยอะจังวะวู้เชี่ยคน dislike เป็นแสนเลย เฮ้ย map นี้ผมไม่เคยเข้านะเนี่ย แสดงว่ามีรุ่นใหญ่เยอะถึงต้องเข้าไปดู แบบนี้ไม่เหมาะกับผมหรอก คนดูอย่ามาล้อผมขอร้องละได้โปรด ผมรู้นะว่าคนดูคิดอะไรกันอยู่ ได้โปรด เอ้ยเข้ามาแล้วว่ะ แบบรุ่นใหญ่ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะสามสองหนึ่ง pansexual อ๋อ เดาธงเหรอ ปาร์ต กูไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะ อันนี้เขาทำอะไรกันวะ ทำไมทุกคนถึงเกลียดกันนะ ทั้งที่เกมอาจจะดี <laughs> โอ้โห นี่ธงอะไรวะเนี่ย ผมรู้แค่อยู่สองธงอ่ะ เนี่ย อันนี้คือธงไอ้นี่ใช่ไหมธง trans transgender อันนั้นเป็นเกย์โอเค อ๋อ อันซ้ายสุดคือเลสเบี้ยนเหรอ ว้าว อันนี้ไม่เคยรู้อ่ะ ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ ผมเลยไม่ค่อยรู้ ผมรู้จักแค่แค่สีนี้กับไอ้สีนู่นอ่ะ เนี่ย สี trans กับสี gay อ่ะ แต่ถ้าเป็นคนดูอ่ะ คนดูอาจจะรู้แค่สีนี้นะ เนี่ยสีเกย์เนี่ย ล้อกูจังเลยเอ้ย Hangout สองพันยี่สิบสี่ โอ้ย อันนี้เวฮูด Hangout คนเล่นเยอะจัดอ่ะสองพันแปดอ่ะ ปาติโท เข้าไปไม่ใช่เข้าไปเต้นกันนะ <laughs> Special Hangout Voice Chat โอ้ย ขอดูดิ โอ้ย นี่ map เกี่ยวกับอะไรนี่ ทำไมมีตัวละครพวกนี้เยอะจัง Hangout ที่เขาว่า โอ้โห ตัวละครฟรีเต็มไปหมดเลย โอ้โหอย่างงี้ หลอกสาวได้หลายคนเลยดิคนดู แต่งตัว เอ้ากูโดนอะไรวะเนี่ย กูโดนกล้วย โน โอ้ย เอ็ก โอ ว่ะ โอ้ย มีแต่ Happy Face เต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ Nuke the Server ว่ะ Click to start Nuke โย่ห้าสิบ Robux ว่ะ ลองไหมคนดู คนเยอะดีนะ น่าลองเนาะ ไหนไหนไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ะคนดูอย่างนี้ต้องลองแล้วว่ะ มาไปเติม Robux มาแล้ว มันห้าสิบ Robux อะ nuke เซิร์ฟเวอร์อะระเบิดขอระเบิดสักทีดิ เออ ลองอะลองดูฮึบ กดแล้วยังไง โอ้ยลูกเบลเลอร์เลย โอ้ย โอ้มันเอาแล้วแล้ว <laughs> มันขึ้นว่ากู nuke ด้วย โอ้ เฮ้ย ปรมาณูไอ้น้อง แล้วไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยตกกระจายหมดเลย โอ้ยโอ้โหสแปมตายรัวโอ้โห โอ้แหลกเออ โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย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  โอ้ยเรียบร้อยน้อง โอ้ยแล้วมันอยู่โคตรนาน โอ้ยคุ้มแล้วห้าสิบ Robux ฉัน ตายเกิดใหม่เรื่อยๆน้อง <laughs> คุ้มแล้วคุ้มแล้วตอนนี้ คุ้มแล้ว <laughs> คุ้มแล้ว โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันนะดังนั้นขอบคุณที่ทุกคนมารับชมกันมากนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับผม
遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。